สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์มาแนะนำการใช้งาน การไขล็อกประตูจากกุญแจนะคะ ในรถยนต์ Honda CRV ค่ะ ใช้ในกรณีที่แบตหมดนะคะ เข้ารถไม่ได้ก็สามารถ ไขล็อกประตูจากกุญแจที่อยู่ในรีโมทแบบนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนเป็นแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องดึงกุญแจสำรองออกจากกุญแจรีโมทนะคะ จะมีปุ่มให้กดนะคะอยู่ เป็นปุ่มสี่เหลี่ยมสีเงินตรงนี้นะคะ ใช้เล็บกดเข้าไปแล้วก็ดึงกุญแจสำรองออกมาค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็ไปไขที่มือจับประตูค่ะ ตำแหน่งที่ไขนะคะจะอยู่ด้านในมือจับประตูค่ะ โดยการดึงออกมาแบบนี้นะคะ ตำแหน่งจะอยู่ด้านในตรงนี้ค่ะ เมื่อดึงมือเปิดประตูออกมานะคะ จะเห็นตำแหน่งสำหรับไขกุญแจนะคะ ให้นำกุญแจที่เราดึงออกมาค่ะ เสียบเข้าไป แล้วก็บิดทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงกุญแจออก ปล่อยมือนะคะ จากนั้นก็ดึงมือเปิดประตูได้เลยค่ะ ประตูก็จะเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถทดลองใช้งานนะคะ ลองทำดูตามขั้นตอนที่เมย์แนะนำนะคะ หรือหากมีข้อสงสัยสำหรับการใช้งานรถยนต์ Honda CRV ก็สามารถทักมาสอบถามกับเมย์ได้นะคะ ที่เพจเซลล์เมล์โคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามเจอกันได้คลิปถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ